สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิธีการดูแลรักษาฉาบในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ซ้อมนานๆ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ วิธีที่1นะครับ ถอดสายฉาบออกให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นฉาบมือหรือฉาบแขวน ถอดออกมาจากตัวฉาบเลยนะครับ แนะนำให้แยกสายฉาบเก็บไว้ในถุงพลาสติกต่างหากเลยนะครับ วิธีที่2นะครับ ใช้ผ้าที่แห้งเช็ดทำความสะอาด หรือในกรณีที่เจอคราบสกปรกมากๆ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่ช่วยอีกแรงหนึ่งก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่3 ขั้นตอนสุดท้าย เก็บฉาบที่เช็ดทำความสะอาดแล้วใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ วันนี้พอจะได้ไอเดียเกี่ยวกับการเก็บดูแลรักษาฉาบเอาไว้ใช้ได้นานๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ฉาบนานๆ ถอดสายฉาบออกด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ